สวัสดีค่ะ ชีวิตติดดินในเยอรมนีวันนี้อยู่ที่ร้านเอเชียนะคะ แต่ว่าเราจะไม่พาชมสินค้าชนิดอื่นนะคะ วันนี้จะมาเน้นเรื่องข้าวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าข้าวที่วางขายในร้านเอเชียนั้นนะคะ มีข้าวชนิดไหนแล้วก็มาจากประเทศใดบ้างนะคะ แต่บอกก่อนว่านี่เป็นตัวอย่างแค่หนึ่งร้านเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ที่อื่นอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะพาชมที่ร้านเอเชียในเยอรมันค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่หน่อยมาซื้อประจำนะคะเพื่อนๆ เป็นร้านที่ใหญ่พอสมควรค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข้าวไทยกันเลยนะคะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวค่ะเพื่อนๆ ข้าวเหนียวชนิดพิเศษนะคะ ถุงนี้หนักแค่หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ราคาก็อยู่ที่สองยูโรห้าสิบนะคะ ก็ประมาณ เก้าสิบห้าบาทค่ะ ส่วนอันนี้เป็นข้าวที่มาจากญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆ ข้าวสำหรับทำซูชิค่ะ ก็ถุงละสองเก้าเก้านะคะ ถุงบรรจุก็จะมีสีเขียวสีแดงก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพนะคะ แต่ว่าหน่อยก็ไม่เคยลองซื้อนะคะ ว่ามีคุณภาพยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ คนถนัดทำซูชิจะทราบนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนี่นะคะ ก็คุณภาพจะต่างกันนะคะ ก็ราคาก็จะต่างกันค่ะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้นะคะ นี่อันนี้มาจากไทยค่ะ Product of Thailand นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นข้าวสีน้ำตาลค่ะเพื่อนๆ เป็นข้าว Jasmine Rice นะคะ สีน้ำตาลค่ะ เป็นข้าวหอมมะลิสีน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ ราคาก็จะแตกต่างกันไป อันนี้ก็เป็นข้าวไทยค่ะ เป็นข้าวเหนียวนะคะ ใช้ทำข้าวเหนียวเปียกนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ใช้ทำขนมหวานค่ะ เป็นข้าวเหนียวดำนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ สี่ยูโรห้าสิบค่ะ ข้างบนสุดก็จะเป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะ ก็จะมีหลายยี่ห้อหลายขนาดค่ะเพื่อนๆ หนึ่งลิตรครึ่ง สองลิตรครึ่งอะไรก็ว่าไปนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวหอมมะลิไทยเหมือนกันค่ะ นะคะ มีหลายพันธุ์หลายขนาดหลายยี่ห้อนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สองเก้าเก้า นะคะ ก็อยู่ที่ร้อยกว่าบาทค่ะเพื่อนๆ ส่วนยี่ห้อนี้นะคะ หน่อยไปเปิดดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ เขามาจากประเทศอินเดียแล้วก็ปากีสถานนะคะ จะเป็นข้าวที่คัดสรรอย่างดีนะคะ แล้วก็ใส่แพ็กเกจสวยงามค่ะ เขามีขายในออนไลน์เยอะแยะเลยนะคะ สามารถสั่งได้ค่ะ ส่วนราคานั้นก็ค่อนข้างแพงสักนิดนึงค่ะเพื่อนๆ ห้าร้อยกรัม สามยูโรแปดสิบห้านะคะ ก็ค่อนข้างแพงอยู่ ของเขาติดตลาดแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วเขาก็มีการจัดสรรทางกระบวนการอย่างดีค่ะ แต่ว่าหน่อยก็ไม่เคยลองรับประทานนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีหลายแพ็กเกจหลายสีนะคะ แล้วก็แต่ละสีก็จะแตกต่างกันไปที่ตัวข้าวนะคะ นี่ค่ะ ราคาก็ค่อนข้างจะแพงเลย ส่วนตัวนี้นะคะก็ยี่ห้อเดียวกันค่ะ เขาจะทำใส่กล่องมาเป็นนี่นะคะ เหมือนกับถังข้าวนะคะ เป็นอ่าอลูมิเนียมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็กล่องสวยทีเดียวค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าราคาค่อนข้างแพงค่ะเพื่อนๆ สิบเอ็ด ยูโรนะคะนี่ค่ะ อันนี้มาจากฮ่องกงนะคะเพื่อนๆ สองกิโลครึ่งนะคะ ดูราคานะคะเพื่อนๆ สิบสี่ ยูโร ยี่สิบห้า เซนต์ แพงมากๆเลยนะคะ คงจะเป็นข้าวที่มีคุณภาพดีนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ มาจากฮ่องกงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อทิลด้าเหมือนเมื่อกี้นะคะ แต่อันนี้จะพิเศษก็คือเป็นข้าวที่สุกแล้ว แล้วเขาก็มาผสมนั่นผสมนี่นะคะ เหมือนกับเป็นพร้อม พร้อมรับประทานอะนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ข้างในเขาจะมีรูปให้ดูว่าเป็นอย่างนี้นี่นะคะ หน่อยดูที่ก้นถุงนะคะ เป็นข้าวที่สุกแล้ว แล้วก็ผสม อันนี้จะผสม เอ่อ น้ำมะนาว แล้วก็โคเรียนด้าอะไรก็ว่าไป อันนี้นะคะ ดูสิคะ นี่เราก็สามารถใส่ไมโครเวฟแล้วก็รับประทานได้เลยค่ะ อันนี้เป็นถุงเล็กๆสำหรับหนึ่งมื้อนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ นี่นะคะ อันนี้เป็นกะทิค่ะ แล้วก็มีพริกนะคะ แล้วก็มี เอ่อ ใบมะกรูดหรือว่าตะไคร้อะไรก็ว่าไปนะคะ อันนี้ Jasmine Rice ข้าวหอมมะลิที่มาจากเมืองไทยค่ะ เห็นรูปก็จะพอทราบนะคะ นี่ค่ะ สี่กิโลครึ่งนะคะ ราคาก็ สิบ ยูโรค่ะ สิบ ยูโรก็ประมาณ สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือถุงใหญ่ของยี่ห้อทิวด้าเมื่อกี้นะคะ ส่วนอันนี้เรามาดู อ่า สินค้าออร์แกนิกกันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นสินค้าของไทยนะคะเพื่อนๆ Product of Thailand ค่ะ ก็จะเป็นออร์แกนิกนะคะ เป็นข้าวที่มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ ราคาก็จะแพงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ของไทยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เป็นสีน้ำตาลค่ะ หนึ่งกิโลสามยูโรสามสิบ นี่นะคะ ฝรั่งเขาจะไม่ซื้อถุงใหญ่เหมือนเรานะคะเพื่อนๆ เขาจะซื้อที ทีละแพ็คเล็กๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าข้าวไม่ใช่อาหาร ไม่ใช่อาหารหลักสำหรับพวกเขาอะนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็จะมีเป็นรูปแบบต่างๆเลยนะคะ Jasmine Brown Rice นะคะ ก็เป็นข้าวหอมมะลิสีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ Healthy ก็คือสุขภาพนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ ก็อาจจะผ่านกระบวนการอะไรมาก็เขาจะมีบรรยายอยู่ข้างๆนะคะเพื่อนๆ ข้างกล่องค่ะ ด้านหน้าก็จะมีหลายภาษานะคะ เป็นธรรมดาของสินค้าส่งออกค่ะเพื่อนๆ เพื่อที่จะขายให้ได้ในหลายๆประเทศนะคะ แต่ว่าก็คือ Product of Thailand นะคะ ภูมิใจได้เลยค่ะ สินค้าไทยเราเป็นที่นิยมในเมืองนอกนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ข้าวไทยค่ะ ผสมเห็นไหมคะ จะมีเป็นเหมือนข้าว พูดง่ายๆเหมือนข้าวกล้องบ้านเรานะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ มีหลายอย่างรวมกันนะคะ นี่นะคะ ให้ดูกันชัดๆเลยว่าสินค้าไทยเรามีคุณภาพนะคะเพื่อนๆ ข้าวไทยค่ะ นี่มีหลายรูปแบบหลายขนาดนะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันไป แล้วก็ราคาก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละร้านด้วยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้มีส่วนผสมหลายอย่างเลยนะคะ มีไฟเบอร์ มีวิตามินนะคะ ข้างกล่องก็จะระบุเรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าออร์แกนิก แล้วก็สินค้าที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะทำแพ็กเกจแตกต่างกันไปนะคะ นี่ทีนี้เรามาชมสินค้าถุงใหญ่ๆกันบ้างนะคะ อันนี้ สิบ กิโลสำหรับทำซูชิค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เป็นกระสอบนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้เราดูแค่ หนึ่ง กิโล สอง กิโลครึ่ง สี่ กิโลครึ่งไปแล้ว คราวนี้เรามาดูเป็น สิบ กิโล หรือว่า สิบแปด กิโลกันบ้างนะคะ นี่อันนี้นะคะมาจากเมืองจีนนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะมีรูปให้ดูนะคะ นี่นะคะ พรีเมียมเกรดนะคะ ก็คือเกรดพรีเมียม ก็แล้วแต่นะคะจะโฆษณาสินค้านะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้ก็มาจากประเทศไหนเขาก็จะบอก อันนี้จะมีบอกราคานะคะ ข้างถุงเป็นแบบนี้ราคาเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ค่ะ นี่สยามนะคะ มาจากเมืองไทยแน่นอนค่ะ อันนี้ Jasmine Rice นะคะ ข้าวหอมไทยชนิดพิเศษค่ะ ยี่ห้อนี้หน่อยยังไม่เคยลองนะคะ เดี๋ยววันหลังต้องซื้อมาลองบ้างนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นข้าวผสมนะคะ เป็นข้าวหอมมะลิผสมค่ะ จะเห็นได้ว่าข้าวนั้นก็เป็นที่นิยมบริโภคในต่างประเทศนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ในต่างประเทศก็มีคนต่างชาติเข้ามาอยู่เยอะนะคะเพื่อนๆ หน่อยเคยเห็นในซุปเปอร์มาร์ทอื่นๆนะคะ ก็จะมีข้าวจากสเปนบ้างนะคะ จากปากีสถานหรือว่าประเทศอื่นๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นซุปเปอร์มาร์ทที่ไม่ใช่ร้านเอเชียนะคะ จะเป็นแพ็กเกจเล็กๆนะคะ ประมาณ หนึ่งกิโล สองกิโลเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าจะซื้อกระสอบใหญ่อย่างเงี้ยก็ต้องไปร้านเอเชียค่ะ นี่ค่ะ ข้าวสำหรับทำซูชินะคะ ยี่สิบ กิโลนะคะ ถุงใหญ่มากๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็พาเพื่อนๆเปิดโลกทัศน์กันเรื่องข้าวในต่างแดนนะคะเพื่อนๆส่วนนี้เป็นแค่ส่วนเล็กน้อยเท่านั้นนะคะที่มีอยู่ในต่างแดนค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพนะคะแล้วเจอกันใหม่กับช่องชีวิตติดดินในเยอรมนีได้ในคลิปต่อๆไปนะคะคลิปหน้าเราจะนำเสนอเรื่องอะไรที่น่าสนใจหรือว่ามีประโยชน์หรือว่าให้ความบันเทิงบ้างก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยแข็งแรงนะคะแล้วก็กินข้าวให้อร่อยในทุกๆวันนะคะสวัสดีค่ะ